ขอบคุณเหมือนกันครับ ลูกหลานก็
เอา
ลูกหลานที่อาศัย วันนี้
โอ้จะดูจะดูจะดู
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะหายดอก
แซ่บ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  แซ่บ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  ครับผมพบกับเราครับช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาแห่งาน อยู่บ้านหนองไผ่ มากับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่อยู่ไหน ก็พ่อใหญ่อยู่ในรถนะครับนี่ ก็ชาวบ้านเขามามุงดูเต็มเลยนะครับ FC ก็น่าจะไม่เคย มีช้างมาแห่มั้งครับนี่ พ่อใหญ่ศรีทับไทยนะครับนี่จะลงรถแล้วนะครับ ใครจะขี่ลงเจ๊ จะขี่ลงบ่
เอารถมาเลยบ่ ได้อีหยัง125บ่ เท่าไหร่อ่ะ เท่าบาท ไม่สนเลยบ่ เอาเหรอ
ก็พี่แก้วก็กำลังจะลงนะครับพี่แก้ว คนตันตะปูให้ด่วนเอาลองเอาเนี่ย ข้อมันตะกี้ต้องข้อบ่ นี่ครับพี่แก้ว นี่ก็พ่อใหญ่ศรีทับไทยกำลังจะลงนะครับเนี่ย มาดูวิธีของพ่อใหญ่ศรีทับไทยจะลงยังไงนะครับ พ่อใหญ่เคยมีสร้างมาแห่บ่ครับ บ่เคยมี
บ่เคยมี
ครั้งแรกวะนี่ ครั้งแรกเลย แต่สร้างเขาบ่เคยมาหากินแถวนี้บ่
มาอยู่แต่ว่าเขาบ่เคยมาเห็น
อ๋อบ่เคยมาแห่ครับ
จะผ่าน
อ๋อมีแต่ผ่าน
มาขายสิ่งขายของ
เอาหนึ่งโอ้ สองสาม โอ้
กับแนวนี้เลยเนาะ
ครับผมชินแล้วครับ โอ้มาแล้วครับ พ่อใหญ่พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ จี้เรียกเยี่ยม ก็พี่เกี้ยวกำลังลงรถนะครับนี่ วันนี้เรามาแห่อยู่อำเภอยางตลาดนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ ก็ FC อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงก็มาหาเราได้นะครับ พี่แก้วกับ พ่อใหญ่ศรีทับไทย เดี๋ยว เอาลงรถแล้ว หนึ่งสองสาม เอาหวัดดี FC หน่อยเร็วหวัดดีครับหน่อยเร็วครับ
เร็ว
หวัดดีครับนะครับสวยสวย
เร็วสวย
ครับ เอา ก็ตอนนี้เรา มัดเสร็จเรารอเวลาแห่นะครับนี่ตอนนี้เรา แห่ประมาณบ่าย 3 โมงนะครับ นี่อยู่ใต้ต้นสำสานะครับต้นสำสา เกี่ยวครับ พ่อใหญ่สี พ่อใหญ่สีพ่อใหญ่สี เอ๊ะพ่อใหญ่สีทำไมดูอ้วนๆแท้พ่อใหญ่สีนี่ นี่ครับพ่อใหญ่สี ทับไทยนะครับมากับพ่อใหญ่นะครับ ก็รู้สึกว่า พ่อใหญ่สีทับไทยนี่จะอ้วนนิดนึงนะครับนี่ เต็มเลยนะครับ ก็พักอยู่ศาลานะครับ พี่แก้วก็อยู่นี่นะครับพี่แก้ว
มีรถคนบนกิน
เออ เนาะ ดี งานกระเด็นก็หายแล้วนี่ ให้ดูหน่อยสิบนทู บนหน่อยเย้ ก็ตอนนี้ พี่แก้วกำลังรับประทานนะครับกิน ดูปอกเยอะ ถนัดเยอะ โอ้ถนัดจังเลย งาฝั่งเนี้ยเนี่ยถนัดจังเลยเนาะ ดูนะครับ FC วิธีพี่แก้วปอกนะครับดูครับ เขาจะปอกเอาไส้ในนะครับ ดูครับ เยอะ เยอะ อร่อยแท้เนาะ โย ถนัดแท้นอนี่ถนัดแท้นอ เยอะ นี่ เออ เออเออเออ อ่ะเออโอ้ยเป็น ไป เอาขึ้นรถแล้วครับกลับบ้านครับผม เอาหนึ่งเออ อ่ะหนึ่งสองสาม อึบ หนึ่งสองสาม ก็พี่แก้วเราขึ้นรถเสร็จแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวเดินทางกลับบ้านนะครับเพราะว่า บ้านนี้ไม่เคยแห่เอาช้างมาแห่นะครับแห่ครั้งแรกนะครับ ก็ ไป ชาวบ้านมาดูเยอะเลยนะครับนี่ชาวบ้านมาดูเยอะเลยนะครับ บ่เคยแห่บ่ยาย บ่เคยเอาช้างมาแห่บ่ กำลังมาแห่บ่ อ๋อครับผม
ได้ยินเพิ่นว่าเจ้าสร้างมาแห่กับพากันตั้งใจจดใจจ่อคักแต่เด้
<laughs>
หลานนอนอยู่กับปุกแล้วนี่อยากให้หลานเห็น
ครับผม
มาลูกแม่พาไปเบิ่งช้างเพิ่นแห่นาค
ครับ
แล้วตัวใหญ่สั่นกับฟ้าวลูกมา
<laughs>
อาบน้ำบ่ทันพ้องฟ้า
ครับ
โอ้ยมาเห็นก็จังบุญตาหลายๆซะ
ครับผมมีแต่โตงามๆเนาะยายเนาะ
จ้า
ครับผม
บาดนี้หลานน้อยวางไหนบาดนี้เอาอัน เงินให้20 บาท เอาไปให้ตัวนี้ตอมย่านตอมย่านบัดแม่เป้าใส่แท้พนเอาให้บัดรุ่นมาให้ตัวนี้อีก แก20 บาทอีกอ่ะ
<laughs>
หลานน้อยทำบุญน้ำเด้อสนอกให้หลานน้อยเรียนหนังสือเก่งๆเด้อค่ะว่าซั่น
ครับผม น้องกะจิขึ้นรถนะฮะน้องกะจิ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนาน ครับผม50กว่าแล้วครับ16 ปีครับ โอ้
น่าได้53 54ได้บ่
ประมาณนั้นแหละครับ สวัสดีครับ